สิงคโปร์เมืองคนรวยแห่งอาเซียน เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วพวกเราทุกคนก็คงทราบกันดีครับว่าประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็นอันดับหนึ่งทางด้านฐานเศรษฐกิจและความก้าวหน้าในการพัฒนาประเทศในหลากหลายแง่มุม แต่สำหรับในระดับโลกแล้ว สิงคโปร์ก็ติดอันดับต้นๆของโลกในเชิงของเศรษฐกิจในเชิงของการพัฒนาประเทศและเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องดีอีกมากมายนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ ประเทศสิงคโปร์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของมหาเศรษฐีในโลกอีกนะครับคำว่ามหาเศรษฐีอันนี้ไม่ได้พูดถึงมหาเศรษฐีที่มีสินทรัพย์แค่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐครับ เขาพูดถึง centi millionaire หรือคนที่มีสินทรัพย์มากกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่ามากกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทไทยขึ้นไปนะครับ มันมีการจัดอันดับของเว็บไซต์ Henley and Partners นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนที่ทำหน้าที่ช่วยบริหารสินทรัพย์ของกลุ่มคนรวยมากทั้งหลาย และเขายังมีบริการช่วยให้คนรวยมากเหล่านั้นได้มีสิทธิในการรับการอยู่อาศัยอย่างถาวรหรือใบอนุญาตให้อยู่อาศัยอย่างถาวร เนื่องมาจากการมาลงทุนทำธุรกิจในประเทศอื่นๆอีกนะครับ และเขาได้จัดอันดับทุกปีครับว่าพวกคนรวยทั้งหลายในโลกเนี่ยเขาเลือกอยู่ที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าปีนี้มีมหาเศรษฐีที่มีสินทรัพย์มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไปเนี่ยถึง สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ คน แต่ในเกือบเกือบ สามหมื่น คนเนี่ยนะครับ หนึ่งในสามอยู่อาศัยในเมือง ห้าสิบ เมืองใหญ่ทั่วโลก โดยที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ มหาเศรษฐีร้อยล้านเหรียญสหรัฐเลือกอยู่ในนิวยอร์กซิตี้เป็นอันดับหนึ่งที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน อันดับที่สองคือซานฟรานซิสโกเบย์แอเรียของสหรัฐอเมริกา หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน และอันดับสามก็คือเมืองลอสแองเจลิสครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก คน อันดับที่สี่ก็คือลอนดอนของประเทศอังกฤษนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คน อันดับที่ห้าครับ ปักกิ่งของประเทศจีน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน และอันดับที่หกครับ สิงคโปร์ สามร้อยสามสิบหก คน ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับจากปีที่แล้วเขาอยู่อันดับเจ็ด มี สามร้อยสามสิบ คนนะครับ ปีนี้มี คนรวยขนาด หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นมาอีก หก คนที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสิงคโปร์ แล้วก็ทำให้เขาขยับจากอันดับ เจ็ด ขึ้นมาอันดับ หก แซงเซี่ยงไฮ้ของประเทศจีนที่เคยอยู่ในอันดับ หก เดิมตกลงมานะครับ ก็เป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกันครับว่าเมืองที่มีมหาเศรษฐีเข้าไปตั้งถิ่นฐานพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ยมันดีหรือไม่ดีต่อเศรษฐกิจและสังคมของเมืองนั้นอย่างไร ในมุมหนึ่งพวกเราในฐานะคนที่ไม่ได้รวยอย่างเขานะครับ ก็คงคิดว่าการที่มีคนรวยมากๆมากระจุกตัวอยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยมันน่าจะทำให้อัตราค่าครองชีพของเมืองนั้นๆถีบตัวสูงขึ้น แล้วก็ยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมต่อชนชั้นกลางและชนชั้นล่างมากขึ้นไปอีกหรือเปล่า แต่ในอีกมุมหนึ่งครับของเว็บไซต์ Henley and Partners เนี่ยครับเขามองว่ามันมีข้อดีอันหนึ่งว่าโดยปกติแล้วเมืองไหนที่มีคนรวยมากๆกระจุกตัวอยู่รวมกัน มักจะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า spill over ก็คือความมั่งคั่งนั้นถูกกระจายออกมาสู่กลุ่มอื่นๆ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มชนชั้นกลางในเมืองนั้นๆ เพราะว่าคนรวยไปอยู่ที่ไหนเขาก็พยายามจะรวยขึ้นนะครับ เขาก็ไปก่อกำเนิดธุรกิจกิจการการค้าการบริการหรือความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ เพื่อทำเงินเพิ่มนะครับ แล้วจะทำให้เกิดการจ้างงานที่มีค่าจ้างสูงขึ้นต่อชนชั้นกลางเดิมที่มีอยู่ในเมือง เขาบอกว่าเมืองที่มหาเศรษฐีทั้งหลายไปอยู่เนี่ยจะช่วยยกระดับรายได้ของคนอื่นๆในเมืองโดยเฉพาะยิ่งชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นมาด้วย และสิ่งที่สำคัญที่เขาค้นพบก็คือว่าบริษัทใหญ่ระดับท็อป ห้าร้อย ของโลก หรือบริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้นทั้งหลายในโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มธุรกิจจากคนที่ยังไม่เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน แต่เขาปั้นตัวเองพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองจนกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านได้ ดังนั้นเขาเชื่อว่าการที่มีคนรวยระดับร้อยล้านเหรียญสหรัฐไปอยู่ในเมืองไหนเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจของเมืองเมืองนั้นขยับขยายเติบโตขึ้นอย่างมากตามไปด้วยนะครับ นอกจากนี้รายงานของ Henley and Partner เขายังพบประเด็นที่น่าสนใจของการย้ายขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจ หรือว่าที่อยู่อาศัยของคนรวยนะครับ จากอเมริกาและยุโรปมายังทวีปเอเชียครับ เพราะเขาพบว่าในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยประเทศจีนเป็นประเทศที่มีคนรวยระดับร้อยล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มขึ้นเท่าตัวกว่าๆนะครับ ในขณะที่ประเทศอเมริกาเพิ่มขึ้นเพียงแค่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้ครับเขายังคาดการณ์อนาคตเอาไว้อีกนะครับ โดยเขาคาดการณ์ไปจนถึงปี สองพันสี่สิบ หรืออีก สิบหก ปีข้างหน้า เขาพบว่า ฐานเศรษฐกิจแล้วก็ขั้วอำนาจของคนรวยของภูมิภาคเอเชียจะยิ่งขยายตัวใหญ่ขึ้นตามไปอีกนะครับ เขาคาดการณ์ว่าฮ่องกงและสิงคโปร์นะครับในอีก สิบหก ปีข้างหน้าจะมีคนรวยร้อยล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่ง เท่าตัวครับ ส่วนในจีนครับหางโจวเซินเจิ้นรวมถึงไทเปของไต้หวัน จะมีจำนวนคนรวยร้อยล้านเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ซึ่งสามเมืองเหล่านี้ที่พูดถึงเนี่ยนะครับ หางโจวเซินเจิ้นแล้วก็ไทเปเนี่ยมันมีฐานเศรษฐกิจสำคัญที่เป็น tech company หรือว่าธุรกิจเทคโนโลยีสูงซึ่งเป็นธุรกิจสำคัญแห่งอนาคตทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นอาลีบาบา เทนเซ็น แล้วก็ไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company ซึ่งเป็นเศรษฐกิจแห่งอนาคตที่จะก่อให้เกิดรายได้และมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นครับตลาดเกิดใหม่หรือว่า emerging market ของทวีปเอเชียอย่างเช่นริยาดของซาอุดิอาระเบียแล้วก็เบงกาลอร์นะครับของอินเดียก็จะมีอัตราการเติบโต ของจำนวนคนที่รวยเกินร้อยล้านมากกว่าสองเท่าเช่นเดียวกัน แต่กลับทิศกันเลยครับสำหรับเมืองในทวีปยุโรปที่เคยเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและเป็นที่กระจุกตัวของคนรวยมาในอดีตต่อไปในอนาคตจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับอย่างเช่นลอนดอนซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางทางการเงินการธนาคารของโลกเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะมีคนรวยเพิ่มขึ้นอีกไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในอีก สิบหก ปีข้างหน้าเช่นเดียวกับเมืองใหญ่ของยุโรปอย่างเช่นมอสโกของรัสเซียซูริกของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาดริดของสเปนก็จะมีคนรวยเกินร้อยล้านเพิ่มไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวเลขณปัจจุบันก็ชัดเจนอยู่นะครับสะท้อนภาพอนาคตเพราะว่า top สิบ ของเมืองที่มีคนรวยเกินร้อยล้านของโลกในปัจจุบันเนี่ยมีแค่สองเมืองในยุโรปเท่านั้นก็คือลอนดอนและปารีส Henley and Partners นะครับเขายังไปให้ความสำคัญหรือลงรายละเอียดของประเทศอเมริกาครับเขาบอกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ของอเมริกาเนี่ยจะมีผลสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจการเงินและนโยบายทางด้านสังคมของประเทศอเมริกา ถ้าผลออกมาไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยมีโอกาสที่คนรวยระดับร้อยล้านของประเทศอเมริกาจะไม่เติบโตอย่างที่คาดหวังไว้และข้อค้นพบของเขาอย่างหนึ่งก็คือว่าประเทศอเมริกาเป็นเพียงประเทศเดียวที่คนรวยเกินร้อยล้านย้ายหนีออกไปตั้งถิ่นฐาน ของบ้านพักอาศัยของตัวเองในประเทศอื่นๆในช่วงปีที่ผ่านมา ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับไม่ใช่แค่การจัดอันดับของที่อยู่อาศัยของคนรวยว่าอยู่ในเมืองไหนมากน้อยเท่านั้นนะครับแต่เขายังชี้ให้เห็นว่าการที่มีคนรวยระดับร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์ไปอยู่ในเมืองไหนประเทศไหนแล้วจะส่งผลดีหรือไม่ดีต่อเศรษฐกิจในมิติไหนบ้างและยังคาดการณ์แห่งอนาคตว่า คนรวยทั้งหลายแล้วก็ฐานเศรษฐกิจใหญ่ๆจะย้ายมาอยู่ในภูมิภาคเอเชียมากขึ้นประเทศไทยก็เป็นประเทศในเอเชียนะครับไม่รู้เราจะเก่งพอและฉลาดพอที่จะ ดึงผลประโยชน์จากการย้ายถิ่นฐานของคนรวยมาในทวีปเอเชียได้อย่างที่ศักยภาพเราเป็นหรือเปล่าก็ต้องติดตามครับวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ